สวัสดีครับเจอกับผม
เอาแดกอนก่อน
Ghost Rider นะครับ ในเกม Ark
เวน จะเวล
อ่า วันนี้ผมก็
อันก่อนที่จะตายแบบว่า
ไม่รู้ดิ patch ใหม่มันอัพไปแล้ว
เวลอะไรนะ
แต่ผมมีเทคนิคอย่างหนึ่งคือ
สิบ
เอาไปแล้ว
บีเวอร์ แล้วกันผมตอนนี้ผมจะมาแค่บอก
เอาตัวยักษ์ไปดีกว่า
คลิปสั้นๆนะ ก็อาจจะเป็นคลิปเกี่ยวกับบีเวอร์นะว่าเวลามันสร้างเขื่อนอย่างเช่นที่ดูในคลิปมาเขาเรียกว่าคลิปตัวอย่างอ่ะ มันก็จะสร้างเขื่อนได้ใช่ไหมแต่ว่า มันจะเป็นเขื่อนธรรมชาติ เดี๋ยวผมจะสอนเทคนิคให้ว่าทำยังไงนะฮะโอเคมาดูกันเลย ครับ อันดับแรกนะฮะแนะนำให้สร้างพื้นที่นะฮะโดยรอบ ประมาณนี้ครับ นี่ครับแล้วแต่ฮะเอาทำเป็นบ้านเป็นพื้นธรรมดา มันสี่บล็อกบล็อกเดียวก็ได้ฮะมันได้หมดอะแต่อันนี้ผมทำกว้างหน่อยก็กันแบบตอนนี้การป้อมปืนต้นไม้อะไรยิงไงเพราะรู้สึกตอนนี้มันจะเป็นบั๊กเกี่ยวกับ patch นะฮะที่ว่าบางเซิร์ฟมันอาจจะบั๊กยิงยิงสัตว์อื่นด้วย
บอก
เพราะผมก็ตั้งแบบตั้งยิงสัตว์อื่นไว้ด้วยเผื่อมีใครมาโยนใส่ใส่บ้านเงี้ย นะกันเอาไว้ เพราะฉะนั้นกำแพงก็ต้องสูงกันไม่ให้ไม่ให้โดนยิงขึ้นมา
เออนกเงี้ยวฟักดีกว่า
อะไรนะ
โอเค
นกเงี้ยวฟักดีกว่าไอ้เบอร์รี่ฟักมาร้อยเก้าสี่
แล้วก็ ส่วน
ฟักให้พี่แมว
อ่าแต่ว่า
อีอี
เนี่ยฮะก็จะเป็นอย่างเงี้ยด้านใน
เนี่ย
อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดู
ให้
อ่าด้านในก็จะประมาณเนี้ย
ให้เก้าแมนมา นกเก้าแมนเป็นของขวัญ
นี่นะฮะ ส่วนบีเวอร์ก็หาได้ตามจุดเกิดของมันก็แหล่งน้ำตื้นๆนะฮะ
เมื่อนกเก้าห้า ตัวผู้
เดี๋ยวผมอาจจะทำแผนที่แล้ววงไว้ให้ก็ได้ฮะที่เจอบ่อยๆ
ได้ตัวผู้ไหม
อืม
นะฮะ
ฟักอยากโตแล้ว
แต่ว่าใน ข้อมูลก็มีอยู่แล้วก็คือเราจับบีเวอร์เสร็จแล้วก็โยนฮะโยนมันไว้ตรงเนี้ยปึ๊บ โยนมันเข้ามาในนี้เนี่ย บีเวอร์คือบีเวอร์อะไรบีเวอร์ที่เรายังไม่ได้ไม่ได้ tame อ่ะเรียกว่ายังไม่ได้จับเป็นของเรานะเป็นสัตว์ป่าทั่วไปนะฮะ
เดียว
อ่า
โอ้พี่เดียอ่านหมดแล้วเนี่ยจะตาย
เพราะฉะนั้น สัตว์ป่าทั่วไปมันก็จะเขาเรียกว่าอะไรนะ
กินเบอร์รี่ไปก่อนนะหยุดไปก่อน
มันจะสร้างเขื่อนอัตโนมัติแต่ว่า
<laughs>
เบอร์รี่ก็ไม่
แต่ว่าเรายังไงวะ เราแบบไปหามันคือถ้ามันเกิดตามธรรมชาติเดี๋ยวแม่งก็ตายอ่ะคือโดนหาอะไรเดียก็ตายอ่ะ เอาง่ายคือมัน มันเวลาจำกัดในการสร้างสร้างเขื่อนนะครับถ้าที่ผมลอง test มาแล้วนะก็คือสามชั่วโมงนะฮะ สามชั่วโมงต่อหนึ่ง หนึ่งเขื่อนที่มันสร้างจะเรียกว่าเขื่อนเหรอ เรียกว่าเป็นกองไม้ก็ได้นะกองบ้านไม้ของมันนะนะ อ่ากองบ้านไม้ว่ามันสามารถ เขาเรียกว่า ยังไงดีอะกองบ้านไม้ที่มัน อ่าอะไรวะ ที่มันใช้แบบ เหมือนใน ในเรื่องจริงอะไรประมาณนั้นก็
นะโอโม่มันเลิกเล่นแล้วนะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะจะ
ไออาร์เอ็น
เล่นอยู่
ประมาณสามชั่วโมงผมก็คงไม่ cast
ไข่มาแจกเนี่ย
cast ให้เต็มที่สามชั่วโมงนะก็ไม่มีใครมาขี้เกียจนั่งรอดูนะ อ่า
ตอนนี้อยู่พิกัดยี่สิบเก้าสี่เก้า
เพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมก็อาจจะเขาเรียกว่าอะไรนะ เร่งเวลาหรือย้อนเวลาปรับไปตรงตัดคลิปไปช่วงนั้นเลยช่วงที่มันทำเขื่อนเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวก็เจอกันนะคลิปมันก็จะประมาณนั้นโอเคนะเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีนึงว่ามันจะได้ของอะไรมั่งและได้เท่าไหร่จำนวนข้างใน
ทำไมอยู่เขานู้นเลยอ่ะ
โอเคนะ โอเคโอเคฮะหลังจากผ่านไปสามชั่วโมงกว่าๆก็ได้มาแล้วนะฮะก็คือเขื่อนเดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกันเนี่ยได้เขื่อนแล้วเนี่ยเขื่อนบีเวอร์
อ่ะ
บีเวอร์ยังอยู่บีเวอร์ไม่หายบีเวอร์สร้างเขื่อน นี่
แต่ทำไมพี่
ได้เขื่อนได้เขื่อนเดียวเอง
ปล่อยไว้ก่อน
พื้นที่มันแคบไปมั้ง
ปล่อยไว้ก่อนพี่เพิ่งรีบเก็บ
เฮ้ยมันได้เลยมันขึ้นทีเดียวเต็มเลย ต้องเอาออกแล้วก็ให้มันสร้างใหม่
เก็บหมดเลยก็ได้นะขอบอก
ใช่ใช่ โอเคนะเดี๋ยวผมจะ คือมันต้องจิกมันออกไปไว้ที่อื่นก่อนนะไม่งั้นถ้า เราไปเก็บเขื่อนมันก็เหมือนกับสัตว์ป่ามันจะทำร้ายเรานะ
เนี่ยปืนม่วง
อ่าเพราะฉะนั้นเราก็หา
ตะไนม่วงพี่
ให้มันไกลๆหน่อย ที่ไหน airdrop ไหน
ไอ้ดอกหน้าบ้านที่เก็บเมื่อกี้
สีอะไรสีม่วงหรือเหลือง
ม่วงเลย
โอ้แหลมแหลม โอเคนะครับผมก็จะมาด
ไอู้เก็บยัง
ซีเมนต์กันดีกว่า เอ้ยไม่ใช่ดูดีกว่าว่าเขื่อนบีเวอร์ที่เราจัดการไว้เป็น อะไรและเยอะ เนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณสามชั่วโมง
ในบีเวอร์
เฮ้ยคีย์บอร์ดไปแล้วเนี่ยมาดูเขื่อนดิ
เห็นแล้ว
เยอะของเยอะอยู่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะดูข้างในนะว่ามีอะไรบ้างโอ้
แต่ผมอยู่นี่นะพี่ไปคีบต่อก็ได้มั้ง
ซีเมนต์ เป็นไงหนึ่งสองสามสี่ ซีเมนต์สี่ร้อยนะฮะไข่มุก
damage ร้อยเจ็ดสิบนี่แรงไหมปืนม่วงเอ้ยปืนสไน
ไม้ โอ้โห ถ้าเราเก็บหมดก็ถือว่ามันทำลายนะฮะ หรือว่าเราจะไม่ต้องเก็บหมดก็ได้ให้มันมามาเติมผมว่ามาเติมมันอาจจะง่ายกว่า
แรงไหม weapon
ผม ต่อไปค่ะเนี่ย ถ่ายรูปคู่กับเขื่อนบีเวอร์หน่อยแล้ว บีเวอร์บีเวอร์เขื่อนบีเวอร์นะฮะ เขียนนะเพราะนั้น
ปืน ฟ้า
อย่าเอาต้องคีบตัวมันออกนะไม่งั้นมันจะกัดเรามันกัดแรงมาก
หมดเอง
แรงมากถึงมากที่สุดเพราะฉะนั้นก็
อะไรนะ
ต่อไปผมก็จะไปเอาบีเวอร์นะฮะ
สไนฟ้า
มาใส่ช่องเดิม
ร้อยสามสิบเอง damage
นี่บีเวอร์ ดูนะฮะ
นี่ร้อยหกสิบแปด
บีเวอร์มันกัดเราไหมดูดิ
ม่วง
อยากรู้ว่า ว่าระยะมันดีไหม โอ้ยตกใจตกใจ โอเคมันไม่กัดนะฮะเพราะว่า ต่อไปก็เอาไปใส่ช่องเดิมนะผม ทำเป็นช่องๆเพราะว่า ยังไงตอนหนึ่งตัวมันสั้นได้หนึ่งอันนะผมก็จับได้หลายช่องอะ ประมาณนั้นแต่ถ้าใครทำช่องใหญ่ก็ทำ ทำช่องใหญ่ก็ทำไปอุ้ยโดนอะไรยิง โดนป้อมยิงอะ ชิบหายแล้วโดนป้อมยิง ตายเลย โอ้ยบีเวอร์มันโดนป้อมยิงตายเลยเว้ย แม่งเอ้ย พอเปลี่ยนมาเป็นไอ้นี่แม่ง bug เลย แต่ต้องปิดป้อมปืนแล้วเปลืองลูกกระสุน โอเคต้องไปหาบีเวอร์ใหม่ เศร้าใจแป๊บ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็สอนวิธีการหาซีเมนต์สร้างเขื่อนของบีเวอร์ก็ประมาณนี้ ผมก็ทำเป็นล็อกๆ แล้วแต่คนจะสร้างจะทำไงก็ทำไปฮะ ทำเป็นบล็อกใหญ่ก็ได้ แล้วก็ปล่อยทีเดียวรวดเดียวหลายๆตัวมันก็สร้างเยอะ นะ แต่ผมไม่รู้ว่าปริมาณมันจะ แต่ว่ามันสุ่มเอาอะ บางทีก็ได้ดอกไม้แร่ เห็ดแร่อะไรพวกเนี้ย คือไข่มุกเนี้ย น้ำมัน ซีเมนต์อะไรประมาณเนี้ย ถือว่าเยอะไหมอะ ดูซีเมนต์ดิ ซีเมนต์ถือว่าคุ้มอะ เออ
ไหนอะเขื่อน
เก็บมาแล้ว เก็บมาแล้ว โอเคนะครับ อ่า ถ้ามีอะไรสงสัยหรือ สอบถามอะไรก็ถามมาได้ ผมมีเทคนิคเยอะแยะ พอผมเล่นผมก็ไม่รู้ว่าบางคนอาจจะรู้แล้ว หรือว่าไม่รู้ ผมก็เลยแบบ บางทีจะทำคลิปสอนไป เดี๋ยวบางคนก็
ม่วงเราเวทห้าสิบเลยเหรอวะ
บางคนก็อาจจะยังไง คิดว่า เอ๊ะ ทำแล้ว กูรู้แล้ว อะไรประมาณนั้น ผมก็เลยทำแบบเฉพาะที่แพทใหม่ๆนะ แพทเก่าๆ ความรู้ผมก็พอมีอยู่นะ มีอะไรสงสัยก็ถามมาได้นะ คอมเมนต์มาได้เลย อ่า ที่ด้านล่างนะครับ โอเคครับ
โน่นที่บักอยู่ใต้ล่างบ้านจะเอาไงขึ้นมา
แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ